คุณยายทำพะโล้เป็ด แล้วก็คุณยายมี ผักกาดดอง กินแก้เลี่ยน แล้วก็มี พริก น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่แหละ จะเอามาใส่กินด้วย เพราะว่ามัน จะได้แก้เลี่ยนค่ะ มาค่ะ เรามากินกัน วันนี้กินข้าวคนเดียว ไปหาลูกสาวมา10 วัน 11 วัน ไปหาหลาน กลับมาแล้วทีนี้ ต้องมากินข้าวคนเดียวละ ตอนไปอยู่กับลูกมีเพื่อนกินอร่อย อร่อยมาก ช่วงนี้นิวซีแลนด์ล็อกดาวน์ค่ะ คุณยายเปิดไฟสว่างมากไหมคะเนี่ย หน้าขาวมากเลย ไฟส่อง เพื่อนเขมรเขาให้ เป็ดมาครึ่งตัว แล้วก็ทำพะโล้ เหมือนเป็ดตุ๋นนี่แหละ แต่ตุ๋นใส่พะโล้ เค็มมากคุณยายก็เลยเอามาทำแกงพะโล้ต่อเลย ไม่ต้องปรุงเลย เพราะว่าเนื้อที่เขาทำน่ะ มัน เค็ม ผักกาดดองนี้กินแก้เลี่ยน กับพริกน้ำพริกซีฟู้ด น้ำก็ไม่เค็ม กำลังพอดี ไปหาหลาน พอกลับมาบ้าน ไปหาคุณตาก็ไม่ได้ คุณตาเขาก็ ล็อกดาวน์เหมือนกัน เลยต้อง อยู่บ้านไปหาเพื่อนก็ไม่ได้ หนังเป็ด เนื้อเยอะมากเลย จะหาพริกมากัดก็ไม่มี ช่วงนี้ ล็อกดาวน์ พริกก็หมด ร้านค้าก็ปิด อยากกินพริกสด กัดไม่มีแล้ว เนื้อเป็ด อร่อยมาก อากาศมันมืดค่ะ คุณยายก็เลยเปิดไฟ ส่องหน้า สว่างเลย สว่างมากเลย ดูสิ ตัก ชิ้นใหญ่ๆ หนังก็เยอะ หนังใหญ่มากเลยเนี่ย เดี๋ยวจิ้มซีฟู้ดก่อน แก้เลี่ยน ต้องกินไอ้ของเปรี้ยวๆตาม แต่ของคุณยายนะ ถ้าแก้เลี่ยนกินข้าวเสร็จกาแฟตาม ไข่ ซดน้ำอย่างนี้ต้องมีพริกกัดเนาะ ไม่มีพริก เสียดาย ร้านที่ไหนก็ ปิด เขาว่าล็อกดาวน์3 วันที่นิวซีแลนด์ แต่ว่า เหมือนจะว่า จะเลยไปอีก จะยาวไปอีก เพราะว่า คนติดมาจากออสเตรเลีย หน้าคุณยายขาวมากเลย คอดำ ไฟสว่างมาก เปรี้ยว ล้างทั้งหลายน้ำแล้วเนาะเออเปรี้ยว ผักกาดดองร้านจีน ซื้อมาไว้นานแล้ว ถ้าคุณยายชอบนะ คือหมูสามชั้น อยากกินข้าวขาหมูเนาะ มีผักกาดดองอย่างเงี้ย น้ำนัวมากเลย มันไม่ค่อยมีมัน เพราะว่ามันเป็ดไง มันไม่ใช่ มันหมู ก็สดแบบ สบายใจ คือเราไม่ต้องกังวลว่า โอ้ย น้ำมันหมูเยอะอะไร แต่ถ้า ให้อร่อยนะ คุณยายชอบหมูสามชั้น มากกว่าเป็ดอีก จะปิดไฟก็กลัวมันมืด เปิดไฟส่องหน้ามากก็สว่างเกิน จนหน้าขาว เปรี้ยว อร่อย มาค่ะเพื่อนๆ ตกน้ำแกงจะหมด น้ำพะโล้อร่อย ขอโทษนะคะ คุณยายชอบกินมืออย่างเงี้ย ชอบเอามือหยิบ ภาพออกมามัน อาหารมันดูจืดจางไปเลยน่ะ ไฟสว่างมาก เพราะว่าตอนนี้คุณยายกินข้าวกลางคืน ก็เลยเปิดไฟเยอะ ปกติ ต้องกินเที่ยง แล้วไฟสว่างข้างนอกเข้าบ้าน ไม่รู้นิวซีแลนด์จะเปิดล็อกดาวน์ตอนไหนเนี่ย ขาดพริก ไม่มีพริกกินนี่มันยังไงก็ไม่รู้เนาะ <laughs> อยากกัดพริกอ่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ไม่อร่อยมันเปรี้ยว แล้วมากินกับผักกาดดองก็เปรี้ยวไปอีก แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคน ปลอดภัยจากโควิด ดูแลสุขภาพทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ